มองมันอยู่นี่ได้ครับ มาลองเบิ่งครับ สี่แผงเป็นจังไดพี่น้อง
อ้างบอกว่าเศร้าเฮ็ดก็เศร้าเฮ็ด
อุ้ยมันเศร้าบ่ได้เท่าตอนนี้จะเฝ้าเศร้า
ที่หนังสือลง
ครีเอเตอร์ใหญ่มันจะเศร้าได้ยังไง นะ
อันนี้เติมเงินมันให้ค่อย
มันต้องไปเกี่ยวมา
เติมเงินจะนิดมันมันอยู่จ้า
เน็ตธรรมดาได้ละทางนี่บ่ได้บ่ได้
เดือนละที่เก่าหั่นล่ะ
อันนั้นได้บ่ล่ะนี่อันมีอันอันโอนเงินได้บ่
บ่ได้
เออ
ไม่ยากสักหน่อย
ยังว่าแปลเงินโอ้ยโอนให้เพิ่นลดสมัยกูมื้อนี้แต่โอนอย่างเดียว
โอนรถครับ อันโอนนี่ก็บ่ดีอย่างนึงเด้ครับมันหักหัวคิวไว้
ฟังดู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 
ฟังดูเอาบัญชีมาสิโอนเท่าใดหัวคิวน่ะบอกว่าอะไรบุคคล
โอนโอนบ่ได้ครับไล่บุคคลโอนบ่ได้ครับมันเป็นผิด ธรรมเนียมครับอันนั้น
อี เราอยากตัว
นอกจากสิโอนเขาบัญชีผมไปแล้วจะไปกดให้เพิ่นบัด
เออ
โอ้อัน
แล้วแต่เราเสยตัวปานมาฟ้าด่าคุณแล้ว
เอาเรื่องมันเล่าแล้วบ่เนี่ย
ลองเลยลองเลยลองเลยเข้าไปลองดูลองดู ลองดูก่อนนะไอ้หนุ่ม สองแผงสี่แผง จะเป็นยัง